สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวตัว 390 Adventure นะครับผม มาดูรอบๆกันก่อนครับ นี่ครับ รายละเอียดก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเบาะ2ตอนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนหน้าจอชิวจะอยู่ระดับนี้จะ ขนาดใกล้เคียงกับตัว 790 Adventure R นะครับ ความสูงของชิว แล้วก็ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นการ มีการแฮนด์มาให้แล้วครับ เรียบร้อย โช้คก็จะเป็นตัว WP Apex ครับ ตัวนี้โช้คหน้าปรับไม่ได้นะครับ ส่วนโช้คหลังก็ยังปรับไม่ได้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเป็นตัว WP Apex สาเหตุที่ปรับไม่ได้ก็คือ ทางโรงงานมองว่าการปรับได้มันทำให้ยุ่งยากและการเซ็ตค่าโช้คมันจะยากขึ้นครับ ก็เลย ทำให้มันปรับไม่ได้ดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวผมมาเปิดหน้าจอดูครับ นี่ครับ เปิดมาเป็น ready to race พร้อมเลย หน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของข้างในนะครับ ก็จะมีtraction control แล้วก็ ABS ตัว traction เนี่ยก็จะสามารถเปิดปิดได้ แล้วก็ ABS ก็จะมีแบบ road กับ off road off road ไว้สำหรับเวลาเข้าลุยดินหรืออะไรอย่างนี้ก็ เชื่อมเปิดเป็น off road ก็จะขี่สนุกกว่านะครับ ในเวลาเบรก แล้วก็ต่อมาก็ตรงเป็น KTM My Life ครับ KTM My Life เนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยจะเชื่อม Audio ก็คือเพลง แล้วก็ต่อมาก็เป็น Navigation ก็คือจะมีแผนที่ขึ้นตรงนี้ว่าให้เลี้ยวซ้ายกี่ร้อยเมตร 500 เมตร อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าขั้นตอนก็คือต้องไปเชื่อมตัวนี้ pairing เข้ากับตัว แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KTM My Life แล้วก็ KTM Navigation นี่ครับ ก็จะมีเชื่อมทั้งโทรศัพท์แล้วก็บลูทูธนะครับ พอมาตรงนี้ครับหน้าจอ ตรงนี้ก็จะมีบอก ABS ครับ อันนี้ก็เป็น traction ครับ อันนี้ Audio คือ กิโลทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นทิป1ทิป1ครับ ครับนะครับ อันนี้เป็น trip Data trip 1 trip 2อ๋อ โอเค แล้วก็ในโหมด Setting ก็จะมี การเซตการตั้งค่าบลูทูธว่าจะปิดหรือเปิดไว้ แล้วก็ รูปแบบหน้าจอครับ ว่าจะเอาเป็น automatic หรือว่าจะเป็น night ถ้า night มันจะเป็นสีดำครับ นี่เป็นอย่างนี้ นี่ แล้วก็ถ้า automatic คือตอนนี้มันเป็นกลางวัน มันก็จะเป็นสีขาวครับ แล้วก็ตัวของหน้าจอนะครับ ก็จะมีบอก fuel range ครับ ก็ตอนนี้รถคันนี้ยังวิ่งได้อีก 120 กิโลครับผม แล้วก็จะมี ความเร็ว โดยปกติที่วิ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 51 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็ใช้น้ำมันประมาณ 4.5 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร ไม่ ส่วนตัวเท่าที่ผมลองขี่มาแต่ว่ายังไม่ได้ลอง test แบบเยอะๆนะครับ รู้สึกว่าท่านั่งมันสบายมากครับ มันเหมาะกับเป็นรถ touring สำหรับคนที่กำลังจะเลือกใช้รถ ที่ค่าใช้จ่ายไม่ค่อยเยอะ ค่าใช้จ่ายไม่เยอะมาก แล้วก็ เอาไว้ขี่รถเล่นไม่เน้นความเร็วมาก คันนี้ก็ทำความเร็วได้ 150 นะ 150 นี่เป็นความเร็วปกติของรถคันนี้เลย ถือว่าวิ่งได้สบายมาก 160 ก็ยังได้อยู่นะครับ แล้วก็ออกแนวลุยนิดนึงด้วย เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาที่ว่าเราเปิดคันเร่งให้ล้อหน้ามันลอยหรืออะไรเงี้ย ค่อนข้างจะง่าย ง่ายมากจริงๆครับ แล้วก็น้ำหนักไม่ได้เยอะครับ อ่ะ นี่ อันนี้ผมตั้งตรงครับ ใช้มือเดียว มือเดียวก็ดึงรถขึ้นได้แล้ว มันเบามาก อันนี้นิ้วเดียวประคองรถ ยางที่ติดรถมาให้นะครับ จะเป็นยางมิชลินครับ เป็นตัวนี้ครับ มันชื่อผมอ่านภาษานี้มันน่าจะอนาคีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งครับ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ ปั๊มเบรกหน้าครับ ก็จะเป็นตัวของบายเบครับ ระยะ ที่น่าทึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือระยะยุบโช้คครับ ระยะยุบโช้คเนี่ยลงมาได้เยอะมาก ผมลอง test แบบกระแทกนิดๆหน่อยๆอ่ะก็รู้สึกว่ามันลงได้เยอะจริงๆ แต่ก็ยังไม่ได้ลองแบบเต็มที่ว่ามันจะแข็งดังปักปักอะไรหรือเปล่า ถ้าเดี๋ยวผมรีวิวแบบหนักๆแล้วเดี๋ยวจะมา test ให้ฟังอีกทีครับ อันนี้เป็นระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ ที่สำคัญนะครับของตัวนี้ก็คือมันจะมีฟังก์ชันที่เป็น Quick Shifter ครับ สามารถซื้อเพิ่มได้ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทครับ โทษทีครับ 7,000 กว่าบาท ในการติดตั้ง Quick Shifter เพิ่มครับ ก็รถก็จะขี่สนุกขึ้นนะครับ ถ้าใส่ Quick Shifter เข้าไปแล้ว เหมาะสำหรับสายทัวริงครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอา ไว้ใช้งานทั่วไปไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ลดราคา 219,800 บาท ผมคิดว่า มันไม่ได้แพงเกินไปครับสำหรับการที่จะเอารถไว้ใช้งาน ที่มันตอบโจทย์กับเราที่สุด ก็ลองคิดดูครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวนี้ไม่ถูกใจก็ลองมาดูตัวอื่นครับ อาจจะเป็นพวก Duke RC หรือไม่ก็เป็นตัวใหญ่ไปเลย 790 Adventure ครับผม ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม